สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ รายการที่พร้อมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีประจำทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพรและอาจารย์พรพจน์ ลีลาประเสริฐค่ะ
ครับก็วันนี้หลายท่านอย่าเพิ่งสงสัยว่าเอ๊ะเขาหยุดกันหรือยัง
ค่ะหนูเนี่ยสงสัยคนแรกเลยเช้ามาก็มาถามอาจารย์นะคะว่าวันนี้วันหยุดหรือเปล่าคะทำไมการจราจรโล่งจังเลย
นะวันนี้ก่อน จะ ครับ จริงๆก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
นะครับรถราก็ดูเหมือนจะน้อยคนกรุงเทพผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็การปิดเทอมก็ใช่
อืม อ๋อค่ะซัมเมอร์ซัมเมอร์
และส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าก็คงเริ่มที่จะมีการเดินทางไปพักผ่อนนะครับหรือว่ากลับไปเยี่ยมเยียนนะบรรดาญาติพี่น้องที่อยู่ต่างภูมิลำเนานะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เข้าใจว่าเป็นวันหยุดทางราชการนะคะ ตื่นเช้ามาปกติจะเห็นทางด่วนจะรถติดมากในกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ จ้ะ
โล่งมากเลยค่ะ ก็เลยเข้าใจ โอ้ วันนี้สงสัยจะเป็นวันหยุดชดเชย อ๋อ นะคะ ก็เข้าใจแล้วค่ะว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะใช้ช่วงเวลานี้อาจจะขอลางานไปเลยนะคะเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน
ใช่ครับ
ก็เอ่อเท่าที่ทราบข่าวมาช่วงนี้เรื่องของรถลาที่เป็นรถโดยสารประจำทางนะคะยังไม่ไม่ได้ถึงกับว่าขาดนะคะก็น่าทางภาครัฐภาคเอกชนก็น่าจะมีการจัดเตรียมนะคะ
จ้ะ อืม ครับ ใช่แล้ว
ไว้ให้อย่างเพียงพอ แต่ว่าจะเดินทางไปไหน อย่างไรก็ตามเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะตรวจสอบเส้นทางให้ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็หากใครโดยสารรถประจำทางเนี่ย
อืม
นั่งข้างๆคนขับก็เช็คกันนิดนึงนะคะ
จ้ะ
คุยเป็นเพื่อนคนขับนิดนึงนะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ คนละไม้คนละมือไปไหนก็ระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้เนาะ
ครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าการจราจรดูเหมือนจะจะจะคล่องตัวมากมากขึ้นเพราะว่าส่วนส่วนหนึ่งผมผมเชื่อว่าอย่างที่แพรบอกแหละการวางแผนในเรื่องของการเดินทางบางคนนี่
เนาะนะคะใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้ใช้สิทธิ์วันลาพักเนี่ยในช่วงจันทร์อังคารเนี่ยดีไม่ดีเขาออกเดินทางตั้งแต่วันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
นะก็ทยอยทยอยเดินทางนะ
ก็มีทยอยไปการจราจรดีขึ้น
ใช่นะแต่ก็อย่างที่เรียนฮะว่าใครที่ไม่ได้ใช้บริการสาธารณะนะขับขี่รถราเนี่ยก็ดูแลความพร้อมของตัวเองให้ดีนะเช็ครถเช็คคนมีน้ำจิตน้ำใจให้กับเพื่อนพ้องที่ใช้ถนนร่วมกันนะหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ
นะคะสำหรับไปต่างจังหวัด อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ๆตำรวจทหาร
ใช่ค่ะ ยังทำหน้าที่กันอยู่นะคะโดยเฉพาะวันสงกรานต์นะคะ
ใช่
ก็ออกมาดูแลประชาชนนะคะ ทั้งเรื่องของความปลอดภัยก็ดี เรื่องของการจราจรเพื่อที่จะให้คล่องตัวมากขึ้นก็ดีนะคะ ก็ยังเห็นนะคะ
ค่ะ
ยังเห็นประชาชนคนไทยเนี่ยก็มีน้ำใจนะคะ บางท่านก็ซื้อน้ำ
มีของให้ใช่
ใช่ ซื้อน้ำนะคะ ซื้อเครื่องดื่มชูกำลังนะคะฝากพี่ๆเขานะคะ
จ้ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นน้ำใจเล็กๆ รอยยิ้มงามๆนะคะ ของคนไทยด้วยกัน แต่ก็ต้อง
จ้ะ
เรียนนะคะว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยที่เริ่มหยุดกันแล้ว
อืม
เพราะว่าเป็นสัปดาห์ของช่วงเทศกาลวันปีใหม่ไทยนะคะหรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ
ครับ
น้องๆเด็กๆก็เตรียมซื้อปืนฉีดน้ำ
จ้ะ ใช่แล้วครับ
<laughs> นะคะ ก็เล่นกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับในกรุงเทพมหานครนะคะที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
จ้ะ
หรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนที่ทางกิจกรรมที่ของรายการของเราเนี่ยได้ไปจัดนะคะ ที่วัดโพธิ์ท่าเตียนกันหลายครั้งด้วยกันนะคะสำหรับเทศกาลงานสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
จ้ะ
วันที่ สิบสองถึง
จ้ะ
สิบหก เมษายนนะคะ ก็มีการจัดงานด้วยค่ะ
ก็สืบสานประเพณีไทยนะครับวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมทางวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับหรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนก็ขอเชิญนะครับร่วมประเพณีสงกรานต์ นมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์ที่เห็นในภาพนะครับก็คือพระนอนเนี่ยต้องบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ องค์ใหญ่มากอืม
มีความสวยงามวิจิตรมากนะครับทั้งคนไทยคนต่างประเทศก็สักการะนะเดินทางมาเยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และที่สำคัญฮะนอกจากในเรื่องของการนมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมต่างๆมากมายครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำพระพุทธพระสงฆ์นะคะ มีไหว้พระประจำวันเกิดนะคะ อันนี้หลายท่านอาจจะทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับสงกรานต์นี้ก็ทำเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเรานะคะ รวมถึงการถวายสังฆทานนะคะ การทำบังสกุลรวมญาตินะคะ
จ้ะ
มีการก่อเจดีย์ทรายนะคะ แล้วก็มีช้อปปิ้งด้วยนะคะชอบชมชิมมีอาหารอร่อยๆให้ทานกันนะคะ
ครับ
รวมถึงมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดด้วยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดโพเนี่ยต้องบอกว่ามีมีมากมายจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พระประธานองค์พระพุทธเทวปฏิมากร
ค่ะ ค่ะ
โอ้องค์จริงต้องบอกว่ามีความสวยงามแล้วก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ค่ะ
ด้านล่างคือองค์เจดีย์สี่รัชกาลของรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่
อืม ค่ะ
ที่เห็นในภาพด้านขวามือครับองค์ นี่ต้องบอกว่าองค์พระ พระบรมไตรโลกนาถนะครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้จะคนจะไปกราบขอพรในเรื่องของการขอบุตร
ค่ะ
นะครับก็มีเคล็ดนิดนึงฮะจะต้องขอในช่วงวันพระนะแล้วก็ไม่ใช่
อืมวันนี้ วันนี้ไปได้เลย
ครับ
<laughs> นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฤาษีดัดตนเนี่ย
ค่ะ
นะภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยที่มามีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ภายในวัดผมคงจะสาธยายไม่หมดหรือถ้าใคร
ค่ะ
อยากจะมีส่วนในเรื่องของการทำบุญ ตอนนี้จะมีการบูรณะนะในเรื่องขององค์ฤาษีดัดตนนี่แหละ แล้วก็จะมีในเรื่องของการทำบุญกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเสริมชะตาอย่างดียิ่ง
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับ จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็ได้เลยครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายนนี้ที่วัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็การแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ
ครับ
ที่เดินทางมาในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ
จ้ะ พาไปเลย
อ้ออยากจะทำบุญนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงนะคะ ชมเทศกาลงานสงกรานต์นะคะ ที่ต้องบอกว่ามีแทบจะครบทุกอย่างเลยนะคะที่ทางวัดได้จัดขึ้นก็ชวนกันไปนะคะ
ครับ จ้ะ
ไปลองดูนะคะว่าเทศกาลสงกรานต์ของบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็บอกต่อๆกันให้เพื่อนชาวต่างชาติได้มาเที่ยวชมกันด้วยนะคะ
จ้ะ ครับ
สิบสองถึงสิบหก เมษายนค่ะ
จ้ะขออนุญาตแก้ไขนิดนึงครับข้อมูลเมื่อกี้คือองค์พระพุทธโลกนาถขออภัยนะครับแล้วก็การเดินทางนิดนึงแล้วกันไม่ต้องกลัวรถติดนะผมเชื่อว่า
ค่ะ <chuckles> กรุงเทพเนาะ
ช่วงช่วงนี้ โล่งหรือว่าถ้าใครอยากจะใช้บริการขนส่งมวลชนก็นี่เลยถ้าสะดวกเลยนะครับก็คือโดยสารทางเรือนะ
ค่ะ ค่ะ
มาขึ้นที่ท่าเตียน
อืม
นะหรือว่าท่าช้าง
อาจารย์ต้องถนัดแน่เลย
บ้านบ้านบ้านเดิมผมอยู่แถวนั้นนะครับก็สามารถที่จะเดินเท้าเข้ามาได้เลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากจะลองนั่งพี่ตุ๊กๆนะคะ ก็มีบริการอยู่นะคะ
ใช่ ครับ
ในช่วงตัวเมืองช่วงนั้นน่ะนะคะ แต่แถบนี้ไม่มีเลยนะคะอาจารย์
ไม่ไม่ค่อยเห็น
ไม่ได้นั่งตุ๊กๆเลยนะคะทุกวันนี้นะคะ
จ้ะ
ไม่ได้นั่งมานานแล้วคิดถึงนะคะ ก็สามารถเดินทางด้วยตุ๊กๆได้หรือว่ารถสามล้อนั่นเองนะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยชอบเป็นพิเศษ
ครับ อืมจ้ะ
นะคะ เอาละค่ะ ก็อย่าลืมไปเที่ยวชมงานสงกรานต์กันนะคะ เชื่อว่าหลายๆวัดก็จะมีการจัดเทศกาลจัดประเพณีแบบนี้อยู่นะคะใครใกล้ที่ไหนนะคะ
ครับ
ก็ไปที่นั่นก็ได้
จ้า
นะคะ สำหรับวันนี้แจ้งช่องทางกันนิดนึงนะคะ เรามีพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสายสดค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะ พิมพ์ พี ดี ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดด้วยนะคะ ข้อความที่ต้องการจะถาม ใครอยากทราบลัคนาราศีให้ระบุจังหวัดที่เกิดเข้ามาด้วยค่ะ ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ แล้วก็สำหรับช่วงแรกในวันนี้
ครับ
อาจารย์พรพจน์พร้อมแล้วนะคะ เรามาฟังคำพยากรณ์ของทั้ง สิบสอง ราศีกันเลยค่ะ
อังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ จันทรคติการขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า นะ นักกษัตริย์ก็รกาแล้ววันนี้เป็นวันพระนะครับ ประจิมหรือตะวันตกคือทิศที่เป็นสิริมงคลครับ ส่วนทิศที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือบูรพาหรือตะวันออก และทิศที่จะมีคนให้การอุปถัมภ์นะครับ วันนี้คือทิศอีสานหรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง เปิดหัวด้วยชาวราศีมังกรเหมือนเช่นเคยครับ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในแง่ของการทำงานวันนี้เน้นการสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ เหมาะสำหรับการสร้างเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะกับคนที่เพิ่งเริ่มติดต่อหรือว่าทำธุรกรรมด้วย เงินเงินทองทองวันนี้ก็ต้องบอกว่าเนื้อจะหอมนะครับจะมีคนเข้าหาชักชวนให้ทำโน่นทำนี่ หัวใจอย่าตามใจคนรักไปซะทุกสิ่งอะไรที่ไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องห้ามปรามนะครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงเน้นเรื่องของชีวิตกับโทนสีน้ำตาล
ต่อกันด้วยชาวราศีกุมค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมการทำงานวันนี้เขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนแปลงหรือล้มเลิกความตั้งใจอะไรง่ายๆคิดอยากจะทำอะไรพยายามเดินต่อให้สุดนะครับ สภาพคล่องโดยรวมผมผมก็ทายดีเหมาะสำหรับการโฆษณาโน้มน้าวนะ สุดท้ายในเรื่องของความรักวันนี้อยากได้อะไรหรืออยากทำอะไรให้ลองขอคนรักดูครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ต้องมีความเพียรอย่าล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆกับโทนสีน้ำเงิน
ต่อกันด้วยชาวราศีมีนค่ะ
สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนการทำงานวันนี้นะครับถึงจะใกล้วันหยุดแล้วแต่ตั้งเป้าหมายให้สูงไว้หน่อย เหมาะสำหรับการทำในสิ่งที่ท้าทายความรู้ความสามารถ เงินเงินทองทองวันนี้ถึงจะไม่ได้รับผลตอบแทนสูงสุดแต่ก็อยู่ในวิสัยหรือเกณฑ์ที่น่าพอใจ แต่หัวใจวันนี้ก่อนจะเข้าหาใครประมาณตนนะครับต่างกันมากก็ไม่ได้ลุ้นคนมีคู่วันนี้ถึงจะทะเลาะแต่หนีกันไม่พ้น
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ก็อีกหนึ่งราศีนะครับที่จะต้องเสริมในเรื่องของความเพียรนะตั้งเป้าหมายให้สูงในเรื่องของงานกับโทนสีฟ้าครับ
ต่อกันด้วยชาวราศีเมษค่ะ
สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมเหมาะสำหรับการนำของเก่ามาเล่าใหม่อะไรที่เคยประสบความสำเร็จวันนี้ปัดฝุ่นนำกลับมาใช้ใหม่ก็ดีนะครับ เงินทองคำพูดที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยวันนี้ถ้ามีโอกาสได้เสียสละแบ่งปัน ทำนะครับอย่างน้อยเรามีความสุขทางใจเราจะได้รับเลย หัวใจเน้นไปที่คนโสดหากมีโอกาสผ่านเข้ามาอย่าเพิ่งปฏิเสธให้ลองศึกษาไปก่อน
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมในเรื่องของการทำงานนะของเก่ามาเล่าใหม่กับโทนสีม่วง
ต่อกันด้วยชาวราศีพฤษภค่ะ
สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนเขาบอกว่าอย่าออกหน้าอย่าติดต่อเองวันนี้ให้หานอมินีนะฮะให้หาคนกลางเหมาะสำหรับการทำงานเบื้องหลัง สภาพคล่องโดยรวมวันนี้ก็สอบผ่านอีกหนึ่งราศีครับวันนี้ถ้าไม่ได้มีเหตุสุดวิสัยจริงๆก็มีเกณฑ์จะได้ส่วนต่าง ความรักหัวใจวันนี้เน้นคนที่มีคู่อย่าให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นจนไม่มีเวลาให้ความรักครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้เสริมเรื่องงานอีกหนึ่งราศีอย่าดิวเองนะครับให้อยู่เบื้องหลังกับโทนสีดำ
ต่อกันด้วยชาวราศีเมถุนค่ะ
สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมเหมาะสำหรับการทำงานเชิงรุกนะครับเพราะวันนี้ถ้าหมั่นสังเกตหน่อยมีโอกาสได้เจอเจอกับงานที่โฉลกกับสิ่งที่ใช่ แต่เงินสวนกลับด้านกับเรื่องของงานครับวันนี้ผมอยากจะใช้คำว่าหาเงินยากการลงทุนก็ตัดสินใจลำบาก ความรักหัวใจวันนี้เน้นคนที่คิดอยากจะมีคู่ครับให้ลองใช้บริการพ่อสื่อแม่ชักดู
สีที่ถูกโฉลกค่ะ
วันนี้คงจะต้องเสริมเสน่ห์หน่อยแล้วกันฮะกับโทนสีส้ม
ต่อไปชาวราศีกรกฎค่ะ
สิบห้ากรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมสุขภาพนะครับวันนี้ชาวราศีปูต้องระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าคุณจะมีโรคประจำตัวหรือไม่ การทำงานวันนี้ทำตัวให้นอบน้อมน่ารักผู้ใหญ่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลนะครับต่อชีวิตการทำงาน เงินเงินทองทองวันนี้หมุนหน่อยทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคิดติดขัดในเรื่องเงื่อนไขเป็นไปได้ หัวใจต้องหนักแน่นวันนี้จะมีแต่เรื่องที่จุกจิกรบกวนจิตใจครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
สุขภาพอย่างที่เรียนฮะกระโทนสีเขียว
ต่อกันด้วยชาวราศีสิงห์ค่ะ
สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนการทำงานวันนี้เขาบอกว่าอย่าเน้นแต่ผลสำเร็จในงานเพียงอย่างเดียวคำว่าน้ำจิตน้ำใจการแบ่งปันกับคนรอบข้างเนี่ย ต้องทำนะครับ พอจะมีลาภผลในเรื่องที่เกี่ยวข้องผมหมายถึงเงินเงินทองทองครับอาจจะจ่ายน้อยกว่าประมาณการหรือได้มามากกว่าที่คาดคิด ความรักหัวใจวันนี้เวลามีปัญหากับคนรักอย่าไปเปรียบเทียบกับคู่อื่น
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ผมผมให้ความสำคัญกับเรื่องงานนะการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจสำคัญโทนสีม่วงครับ
ต่อกันด้วยชาวราศีกันค่ะ
สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมสุขภาพอีกหนึ่งราศี เปิดใจเปิดสมองครับในเรื่องของการทำงานการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆนะแม้กระทั่งการเรียนรู้ลักษณะงานการมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ต่างจากเดิมวันนี้ดีทั้งสิ้น เงินเงินทองทองไม่เหมาะกับการลงทุนครับและอย่างที่เรียนเรื่องสุขภาพวันนี้ก็มีเกณฑ์เสียทรัพย์ด้วย ความรักหัวใจเหมาะสำหรับการวิ่งเต้นขวนขวายแสวงหาโอกาสครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
สุขภาพกับโทนสีเขียว
ต่อกันด้วยชาวราศีตุลค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนภาพรวมในเรื่องของการทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับวันนี้สามารถที่จะกำกับดูแลทุกอย่างได้และอะไรที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องคันนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง เงินทองรวมถึงการลงทุนถ้ามีโอกาสลงทุนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ถือว่าสมรูป ความรักวันนี้คนโสดต้องมีความต่อเนื่องนะครับส่วนคนมีคู่ก็ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
เน้นหลักฐานความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของชีวิตกับโทนสีเทา
ต่อกันด้วยชาวราศีพิจิกค่ะ
สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมเวลามีปัญหาให้ใช้ connection ที่มีให้เกิดประโยชน์เจ้านายเก่ามิตรเก่าสหายเดิมก็ได้ ในเรื่องของเงินเงินทองทองวันนี้ไม่เด่นนะครับอย่าคาดหวังแล้วจะไม่ทุกข์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงทุนหรือการตกปากรับคำจากบุคคลอื่น สุดท้ายในเรื่องรักอย่าล้อเล่นถ้าคุณไม่รักไม่ชอบอย่าไปข้องแวะระวังจะมีภาระตามมาในอนาคต
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
Connection ก็หมายถึงคนต้องสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันกับโทนสีแดงครับ
มาปิดท้ายกันที่ชาวราศีธนูค่ะ
สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมครับระวังเกลือเป็นหนอนการทำงานวันนี้มีโอกาสจะเกิดปัญหาภายในหน่วยงานภายในองค์กรครับ แต่สภาพคล่องยังไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรมีโอกาสเก็บเกี่ยวดอกผลจากสิ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ หัวใจก็ยังแข็งแรงแต่คนโสดวันนี้ไม่มีอะไรที่หวือหวาครับ
และสีที่ถูกโฉลกค่ะ
ธนูผมฝากระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับกับโทนสีเขียว
อืม นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพยากรณ์ของทั้ง สิบสอง ราศีของวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเข้าไปอ่านกันเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนำไปโพสต์ลงในแฟนเพจ Facebook นะคะ Miracle Channel ที
ครับ
วี ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถรับชมรายการของเราทุกๆเช้าแบบนี้ทางไลฟ์สดได้ด้วย และเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคำพยากรณ์นะคะ อาจารย์โพสต์ให้เจ็ดวันเลย
จ้ะ
นะคะ ทาง Miracle Channel ที วี เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันในรายการนะคะสำหรับสายสดค่ะที่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม และ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ นะคะ คุณผู้ชมต้องโทรมาลงทะเบียนก่อนนะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส สามารถพิมพ์และกดส่งเข้ามาได้เลย โดยการพิมพ์ พี ดี นะคะ ตามด้วยวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะคะ ข้อความที่ต้องการจะถามอาจารย์พรพจน์นะคะ เรื่องราวของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านนะคะ ก็ถามเข้ามาได้ ส่งมาที่หมายเลข
จ้ะ
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะ ช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่เดียวค่ะ